สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม JinHono อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena วันนี้มาตามคำขอของคนดูนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวโอดินธาตุมืด เดี๋ยวมาดูกันว่าโอดินธาตุมืดใส่ rune ประมาณไหน ไปกับทีมประมาณไหนได้บ้าง ไปกับคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆไปเข้ารับชมคลิปวิดีโอกันนะครับมาดูในเรื่องของตัว stat ของตัวโอดินธาตุมืดกันก่อนเลยนะครับผมโอดินธาตุมืดเป็นสายโจมตีนะครับ เอช พี ของน้องเขาจะอยู่กลางๆนะครับ Attack จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม Defense อยู่กลางๆ แล้วก็ speed ค่อนข้างสูงนะครับหนึ่งร้อยสอง ก็ stat โดยรวมนะครับผมสามารถทำ damage ได้แต่ยืนถึกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับต้องเน้นในเรื่องของการใส่ rune นิดหนึ่งนะครับผมส่วนในเรื่องของตัว skill นะครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขโมย buff เสริมของศัตรูออก หนึ่ง อันนะครับอืมก็มีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการขโมยออกนะครับผมสำหรับ skill แรกเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมต่อเนื่องนะครับในเรื่องของ skill สองนะครับผม skill สองก็เป็น signature หลักๆของตระกูลโอดินเลยนะครับผม skill นี้ก็ skill นี้นะครับผมเมื่อได้รับเอฟเฟกต์เสริมนะครับผมจะได้รับความรู้เท่ากับจำนวนเอฟเฟกต์เสริมที่ได้รับมานะครับผมนอกจากนี้หากตนเองมีความรู้ต่ำกว่าสองนะครับเมื่อเข้า turn เราจะได้ความรู้อีกหนึ่งหน่วยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากพรรคพวกหรือศัตรูตายนะครับผมตนเองก็จะได้ความรู้อีกสามหน่วยเก็บได้สูงสุดประมาณห้าหน่วยนะครับผมอืมตัว skill นี้ก็เป็น signature หลักๆของโอดินแหละทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เก็บความรู้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับส่วน skill สามนะครับผม skill signature หลักของโอดินมืดเลยนะครับ skill นี้ก็จะทำการดูด stack พลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ stack ของเรานะครับผมอืมแล้วก็ถ้าหากเป็นบอสนะครับจะดูดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมอืมนอกจากนี้ถ้าหากเรามีความรู้ครบ ห้า หน่วยนะครับผมจะขโมย buff เสริมของศัตรูออกทั้งหมดแล้วก็สามารถเล่นได้อีกหนึ่ง turn ทันทีนะครับสามารถใช้ skill นี้ต่อเมื่อเรามีความรู้หนึ่งหน่วยขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ความรู้จะหมดไปถ้าหากเราใช้ skill นี้นั่นเองจะสามารถใช้ skill นี้ทับกันได้ถึงสิบครั้งนะครับผมอืมก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับตัว stack นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้ครบห้าเราก็จะดูด stack ของศัตรูประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ stack ของเรานะครับผมอืมไอตัวนี้คิดง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่าเราทำ Attack เยอะๆเราทำในเรื่องของ Defense เยอะๆมันก็จะทำการดูดในเรื่องของ stack ของศัตรูมานะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเป็นสายถึกเนาะเราทำ Defense สูงๆหน่อยเราดูด stack มาเราก็จะได้ทั้งพลังโจมตีทั้ง Defense ของศัตรูแต่ Defense ของศัตรูก็จะลดเยอะกว่านั่นเองนะครับผมอืมตัวนี้ก็จะทำให้ศัตรูตัวบางขึ้นแล้วเราก็จะปิดจบได้ง่ายขึ้นนะครับผมอืมหรืออยากจะเน้นในเรื่องของ Attack ทำให้ศัตรูแบบโจมตีเราเบาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเล่นเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมอืมสำหรับตัวโอดินธาตุมืดนะครับส่วนในเรื่องของตัว rune นะครับผมตัว rune ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ View ไปเลยก็ได้นะครับผมหรือเป็น Swift View ก็ได้แล้วแต่นะครับหรือจะเป็น Crit Rate Crit Dam ก็ได้แล้วแต่นะครับผม หรือจะเป็น cri dam will ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะ อืม ส่วนช่อง สอง นะครับผมก็เป็นในเรื่องของ speed ไปเลย ช่อง สี่ ถ้าคนเล่นเป็น cri rate cri dam ก็เล่นเป็น cri dam ไปเลยนะครับผมอืมส่วนใครที่เล่นเป็นสายแบบดูด stack เฉยๆนะครับผมก็จะแนะนำเป็นในเรื่องของตัว Defense ไม่ก็ Attack แล้วแต่นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายก็เหมือนกัน จะเป็น Attack ก็ได้หรือจะเป็น Defense ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ส่วน stack ต่างๆที่ต้องการนะครับผมถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นสาย cri rate cri dam ก็จะแนะนำเป็น speed cri rate cri dam แล้วก็ Attack ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเล่นเป็นสายดูด stack นะครับผมก็ง่ายๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของ speed แล้วก็มีในเรื่องของ Attack กับ Defense นะครับผมมีแค่นี้เลยเนาะส่วนเรื่องของ Artifact นะครับผมทางซ้ายมือก็เน้นในเรื่องของกันธาตุแสงก็ได้ หรือกันธาตุลม หรือกันธาตุไฟก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมจริงๆกันพวกธาตุจะดูดีที่สุดนะครับ ส่วนทางขวามือก็เน้นในเรื่องของแม่นยำก็ได้ หรือว่าเน้นในเรื่องของการโจมตีฮิตแรกก็ได้แล้วแต่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องของ Artifact นะครับส่วนในเรื่องของตัวบวกหลังนะครับผมบวกหลังถ้าจะให้ดีเลือดควร หมื่นห้าพัน บวกๆนะครับผม Attack สักประมาณจริงๆอยากได้สัก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กำลังดีนะครับผมอืม ส่วน Defense อยู่สักประมาณ ห้าร้อยหกร้อย กำลังดีนะครับผมแล้วก็ cri rate cri dam เอาแบบเต็ม max เลยก็ได้นะครับ cri rate สักร้อย cri dam แล้วแต่เลย อันนี้เป็นสายของตัว cri rate cri dam นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสายดู stack กันบ้างนะครับผม สายดู stack ก็เน้นในเรื่องของ เอช พี หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น แล้วก็ Attack อยู่สักประมาณ หนึ่งพัน ตัว Defense อยู่สักประมาณ หนึ่งพัน กำลังดีนะครับ ส่วนตัว Speed ก็อยู่สักประมาณตามหลังตัว buff ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำในเรื่องของดูดซับได้ทันนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวโอดินธาตุมืดนะครับ โอเค ก็มาดูกันหน่อยละกันนะครับผมว่าเขาเล่นทีมประมาณไหนนะครับผมอืมส่วนมากก็จะไปกับตัว buff เยอะๆอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับโอดินเนาะแล้วก็มี damage อีกสักหนึ่งตัวกำลังดีเลยนะครับผม ส่วนตัวทีมเขาก็แอบแน่นอยู่เหมือนกันนะ จริงๆมีอูจัดก็ถือว่าโกงแล้วนะ มีโอดินมืดเข้าไปอีกโกงมาก อันนี้เก็บความรู้นะครับผมเก็บความรู้ขึ้นไปเป็นสามแล้วก็ บวก buff เข้าไปอีกนะครับ ความรู้เป็นห้า แล้วก็สาดไปนะครับผมติด cri พอดีหมื่นกว่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นเล่นในเรื่องของ stack นะครับผม ไม่ได้เล่นเป็น cri rate cri dam เพราะว่าไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าแรงก็ จะรุนแรงกว่านี้อะ skill หนึ่งอะ อันนี้ก็หกไป ดูจากมองตีเมื่อกี้แล้ว แล้วก็ดูจากอ่าตัวอาร์คตีนะครับ น่าจะเป็นเล่นสาย stack ล้วนๆเลยนะครับผม อืม นี่เก็บความรู้ห้าพร้อมลุยนะครับ ดูดจูวับเข้าไป อันนี้มีในในเรื่องของ defense แบบโดนหัก defense อะทุกคน มันก็เลยกด arc ได้น้อยหน่อยนะครับผม defense เราลดด้วยนะฮะ อันนี้คือข้อเสียนิดนึงนะครับผม รีบใช้ไปหน่อย ถ้าสมมุติว่าล้าง buff ได้อะแล้วไม่มี defense อยู่บนหัว ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับผม ฮึบ buff ขึ้นมานะครับ มีตัว defense ด้วยนะครับผม แต่โดนหักเกาะอยู่ ก็แอบเจ็บปวดอยู่ แล้วก็ดูดไปนะครับผม ตัวมันก็จะแบบ ไม่ได้แบบดูดแรงขนาดนั้นนะทุกคน แต่โจมตี skill หนึ่งคือ เก้าพัน ถ้าสมมุติว่าไม่มี buff แดงที่หักเกาะนะ ผมว่าน่าจะโหดอยู่ แบบนี้เป็นต้น อืม ยอมแพ้ไปก่อนนะฮะ มาดูอีกสักเกมดีกว่านะครับผม นี่เราตระกูลนินมืดสินะ เขาก็จะเน้นในเรื่องของการออกก่อน แล้วก็ตัว buff ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีตัว buff น้อย เขาก็จะเน้นในเรื่องของการฆ่า Ignore Defense ตุ้มเดียวหายอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เร่งขึ้นมาเป็นตัว speed นะครับ แล้วก็ทำการลดเกรดไม่ติด เพราะว่ามีในเรื่องของอิมูอยู่บนหัวนะครับผม จิ้มเข้าไปความรู้เต็มเรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าโอดินเขาจะเป็นสายอะไรนะครับผม ดูด stack ขโมย buff เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ อืม ดูดสองรอบ สามรอบ โอเค เกือบครบ เมื่อกี้ stack เป็นแปดนะครับผม เท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้ แต่ล้างไป จริงๆพอล้างหรืออะไรแบบนี้ stack ทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมากนะครับ ตัวในเรื่องของ damage ของเวโรนิก้าน่าจะน้อยลงแล้วทุกคน นี่เรียบร้อย นี่ขนาดน้อยลงนะเนี่ย หมื่นกว่า ก็เข้าใจได้นะครับผมว่าตัวน้องเขาบางเนาะ เตรียมตัวล้าง buff เรียบร้อย แล้วก็จิ้มเข้าไปหนึ่งที เอาดูดก่อนนะครับผม ดูดสองทีติด น่าจะไม่ได้ทำ damage มาก อันนี้ตีธรรมดานะครับผม ปึ๊บ โอเค ตีธรรมดา แปดพัน กว่านะฮะ <laughs> นี่คือสาย stack นะครับผม อันนี้น่าจะทำให้ตัวสาย damage อะตีตัวน้องแรงขึ้นนะครับผม นี่ อันนี้คือคนที่ rune ยังไม่แข็งมากนะทุกคน ถ้า rune แข็งมากก็แอบตุ้มเดียวหายเหมือนกันนะครับผม โอเค เรามาสรุปตัวน้องโอดินธาตุมืดกันบ้างนะครับผม ถ้าสมมุติว่าถามผมว่าคอนเทนต์แบบไหนไปได้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเป็น Siege War Guild War จะดูดีที่สุดนะครับผม Arena ไม่ค่อย work เท่าไหร่ RTA นานๆทีนะครับ แต่มันต้องเน้นในเรื่องของตัว buff เยอะหน่อยนะครับผม ถ้าจะเอาไปใช้จริงๆ ลองใช้ตัวอื่นจะดูดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะเอาไปเล่น Siege War Guild War เหมาะสมที่สุดนะครับผมสำหรับโอดินธาตุมืดเนาะ มันก็เป็นทั้งตัวบุกได้ เป็นทั้งตัวกันบ้านได้ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆเลยนะครับผมสำหรับโอดินธาตุมืดนะครับ ข้อดีของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการดูดซับ stack ของศัตรูนะครับผม แต่ข้อเสียเขาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการโดนขัด turn ไม่ว่าจะเป็นการโดนเหม่อรอย หรือว่า Ignore Defense ตุ้มเดียวหายอะไรประมาณนี้นะครับผม อืม แต่ถ้าน้องได้ออกก่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าชิลๆนะครับ อืม แต่น้องจะแพ้ที่สุดก็คือพิษนะครับผม อืม ตัว debuff พิษอะไรต่างๆอย่างเงี้ย น้องจะแพ้ มากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่เอาไปชนกับพวกลอร่าธาตุไฟ พวก ล่มธาตุไฟหรือตัวอะไรก็ตามที่แจกในเรื่องของพิษนะครับผมตัวนี้ต้องระวังไว้สักนิดนึงก็จะดีมากนะครับผมอืมสำหรับตัวนี้นะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ประมาณเท่านี้ดีกว่านะครับผมเป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งคลิกนะครับผมถ้าคำพูดคำจาไม่โอเคขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนอยากให้ผมทำรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเจอกันครับทุกคนบ๊าย บายครับผม
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With